สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีตุลตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 พฤษภาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีตุลจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีตุลกันเลยดีกว่านะครับ เป็นพลังงานของ The Moon เข้ามานะครับ ฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยจะรู้สึกเหมือนกับกำลังอยู่ในช่วงของการที่ปรับเปลี่ยนชีวิต หรือเริ่มรู้สึกเหมือนกับกำลังคิด หาทางออกกับการแก้ปัญหาต่างๆ กับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็สิ่งที่พบเจออยู่ ฉะนั้น The Moon หมายความว่าชาวราศีมูนขอโทษครับชาวราศีตุลหลายท่านเนี่ยอาจจะพบพลังงานของดวงจันทร์ที่เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะรับรู้ถึงความเจ็บ รับรู้ถึงปัญหา รับรู้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนเราถูกหักหลังถูกทรยศหรือถูกหักเขาเรียกว่าอะไรถูกหลอกถูกลวงอะหลายคนอาจอยู่ในความรักที่ถูกทำร้ายจิตใจนะครับ หรือการนอกใจการโกหกปิดบัง แต่สิ่งเหล่านี้หมายความว่าคุณยังคงถือแสงอยู่ในมือเห็นไหมยังคงถือคบเพลิงถูกแสงสว่างอยู่ในมือตัวเอง ก็เลยตอบว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลหลายท่านที่คุณพบเจอปัญหาและอุปสรรคเนี่ยนะครับ ขอเพียงแค่คุณยังถือมันอยู่ ขอเพียงแค่คุณยังเชื่อในแสงสว่าง ยังเชื่อมั่นในการกระทำของตัวเองอยู่เนี่ย สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณเนี่ย Queen of Wands เข้ามาไปที่2จะประสบดอกไม้เกิดขึ้นมา จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี จะผ่านพ้นความสำเร็จและได้ชะตาที่มั่นคงนะครับ ผ่านพ้นไปด้วยความเข้มแข็งด้วยการกระทำของตัวคุณเอง ฉันดวงชะตาของชาวราศีตุลก็เลยมี Queen of Wands กับไพ่ The Moon ขึ้นมาหมายความว่าดวงชะตาปัญหาอุปสรรคเรื่องของความรักการงานการเงินที่คุณเกินกำลังเจอหรือกำลังคิดอยู่เนี่ยมันเป็นพลังงานของการที่ขอให้คุณเชื่อมั่นในการกระทำไว้หรือเน้นการกระทำในช่วงนี้ครับและ Queen of Wands เนี่ยจะโดดเด่นเรื่องของการที่สุดท้ายคุณจะได้รับความสวยงามในชีวิตหรือความสำเร็จในชีวิตหรือผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ผ่านพ้นไปด้วยดี ผ่านพ้นไปด้วยความสุขความสมบูรณ์แบบความสวยงาม Queen of Wands ก็เลยตอบแบบนี้เลยว่าชาวราศีตุลทำนายวันที่ 15-31 พฤษภาคมเลยว่าหลังจากผ่านพ้นไปหลังจากผ่านกลางปีไป หลังจากเดือนพฤษภาเป็นต้นไปเนี่ยชาวราศีตุลท่านเริ่มกลับมาอยู่ในที่ของงาน กลับมามั่นคงเรื่องของการงานชะตาชีวิตเริ่มมีความรู้สึกว่าตัวเองมีสิทธิ์เลือก มีสิทธิ์ที่จะมองหาความสุขมองหาสิ่งดีเริ่มคิดได้ เริ่มอยู่ตัวเลือกอะไรวะเลือกแบบ ความมั่นอกมั่นใจอ่ะฉัน Queen of Wands จะเห็นภาพของใบหน้าของผู้หญิงที่รู้สึกว่าตัวเองมีความสง่างามมีความมั่นใจ มีความเข้มแข็งมากขึ้น ก็เลยทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลช่วงนี้เลยว่าสิ่งที่คุณอดทนรอคอยสิ่งที่คุณเชื่อมั่น สิ่งที่เกิดขึ้นจากการกระทำของคุณ มันจะส่งผลด้วยดี มันจะส่งผลต่อความสำเร็จ มันจะส่งผลโดยเฉพาะเรื่องของการงานหรือการกระทำเนี่ยเห็นไหม ฉะนั้นพลังไพ่ใบต่อมาจะขึ้นมาว่า The Justice ครับ ปัญหาและอุปสรรคหรือความรักที่คุณเจอเนี่ย The Justice จะเหมือนกับความดี ความถูกต้องหรือความยุติธรรมเท่าเทียมที่สุดท้ายปัญหาและความเจ็บปวดหรือสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันจะพ่ายแพ้ต่อความดีงามมันจะพ่ายแพ้ต่อสิ่งดีๆและความเชื่อมั่นและการกระทำของชาวราศีตุล ก็เลยหมายว่าดวงชะตาของ The Justice หมายความว่าคนรักของชาวราศีตุลเนี่ยอาจจะมีการหลงผิดทำผิดนอกใจโกหกหรือคุณอยู่ในความรู้สึกที่รู้สึกอยู่แบบนั้น ถูกทำร้ายจิตใจ แต่พอคุณอยู่ได้พอคุณเลือกที่จะมั่นอกมั่นใจเลือกที่จะไปโฟกัสเรื่องการงานโฟกัสที่จะเหมือนกับเลือกชะตาชีวิตของตัวเองเลือกชีวิตของตัวเองแล้วเนี่ยคนรัก The Justice หมายความว่ากลับมาสำนึกกลับมาทบทวนกลับมาเปลี่ยนจากร้ายจาก The Moon คนนอกใจหลงผิดโดนของ The Justice กลับมาทำดีกลับมารักษากลับมาขอความรักกลับมาขอคืนดีกลับมาถือ The Justice เลยนะกลับมาชดใช้เวรชดใช้กรรมชดเชยสิ่งดีๆให้กับคุณ The Justice หมายความว่าคนรักของชาวราศีตุลที่มีปัญหาเลิกรากันไปเนี่ยมีการกลับมาขอคืนดีมีการกลับมารู้สึกผิดและเสียใจกับสิ่งที่เคยทำผิดทำพลาดไปกลับมาเป็นตาชั่งกลับมาชดใช้ชดเชยกลับมาดีกว่าเดิมกลับมาแก้ไขปัญหานะครับในส่วนของความรักที่มีปัญหาหรือทุกข์ใจหรือสิ่งที่เจ็บช้ำนั่นเองครับ ส่วนความรักของชาวราศีตุลถ้าคุณตัดสินใจที่จะเลือกการงานเลือกชีวิตตัวเองล่ะ Queen of Wands ขึ้นมานะครับกับไพ่ The Justice ขึ้นมา2ใบนี้ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลเลยว่าวันที่ 15-31 พฤษภาคมเป็นต้นไป อะไรที่คุณไม่อยากจะกลับไปหาความรู้สึกที่มันล้มเหลวความรู้สึกที่มันมืดบอดคนเลวคนชั่วนะครับคนที่มันโกหกหลอกลวงคนที่มันรู้สึกคิดไม่ได้นะครับสำนึกไม่มียังคงทำผิดยังคงทำนิสัยเดิมๆยังคงทำแบบเดิมอยู่แล้วเราไม่อยากจะกลับไปทนแล้วเนี่ย The Justice กับ Queen of Wands หมายความว่าการเลือกชีวิตคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกชีวิตตัวเองให้ดีนะคุณมีสิทธิ์ที่เลือกสิ่งดีให้กับตัวเราเองมันไม่ผิดนะ ก็เลยทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลในวันที่ 15-31 พฤษภาคมจนถึงตุลาคมในปี 2518 ว่าการงานเริ่มดีชีวิตเริ่มดี The Justice คือการพบเจอสิ่งที่มันดีเหมาะสม เนี่ยคู่ควรความถูกต้องความถูกใจความยุติธรรมศีลเสมอกันสิ่งที่มันคู่ควรคู่ใจนะครับไม่ใช่กลับไปอยู่กับ toxic ไม่ใช่อยู่กับพลังงานมืดบอดพลังงานลบพลังงานชั่วร้าย ก็เลยนะว่าชาวราศีตุลท่านทั้งหมดทั้งมวลไพ่3ใบนี้คือการออกมาจากสิ่งที่ไม่ดีไปเจอสิ่งดีๆในชีวิตเช่นการงานการเงินและ The Justice การพบเจอความรักที่เป็น6ไม้เท้าคนรักนะครับใหม่ๆความสัมพันธ์ใหม่ๆนำพาสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตครับ ชั้น6ไม้เท้ากับ The Justice ก็ได้ตอบว่าชาวราศีตุลท่านมีโอกาสพบเจอความรักที่ดีงามคนรักเอาสิ่งดีๆเอาความสวยงามในชีวิตเอาดอกไม้เอาความสวยความสุขสมบูรณ์แบบ หลายคนพบเจอคนรักที่ The Justice เลยนะคนรักที่คู่ควรคนรักที่มันศีลเสมอกันคนรักที่เป็นเหมือนกับคู่ภพคู่ชาติอดีตชาติคู่แท้รักแท้ที่ดีๆอ่ะซึ่งเป็น6ไม้เท้าหมายความว่าคนคนนั้นก้าวไปด้วยกันมันเหมือนกับเติบโตมองเห็นอนาคตทำสิ่งนี้ร่วมกันตักบาตรร่วมชาติทำบุญร่วมกันมามันจะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีตุลช่วงนี้ ผลบุญผลการกระทำหรือการกระทำของคุณส่งผลได้ดีขอเพียงให้คุณเชื่อมั่นในการทำของเพียงแค่คุณเนี่ยมั่นใจในตัวเองเชื่อมั่นในความรักเชื่อมั่นในตัวเองเอาไว้นะอย่ายอมแพ้ต่อความมืดบอดอย่ายอมแพ้ต่อความเลวความชั่วหรือสิ่งที่มันไม่ดี6ไม้เท้ากับ The Justice ก็ได้ตอบว่าดวงชะตาการงานเนี่ยพุ่งไปข้างหน้า มันจะทำให้ความรักของชาวราศีตุลช่วงนี้มีโอกาส The Justice กับ6ไม้เท้าคือโอกาสพบเจอความรักที่ดีๆเข้ามาส่งเสริมดวงเข้ามา The Justice หมายมั่นถึงการแต่งงานการมั่นหมายนะครับการมีบุตรการขยับขยายกิจการการขยับขยายครอบครัวหลายคนจะมีการที่เดินทางนะครับร่วมทางท่องเที่ยวกับครอบครัวหรือขยับขยายทำลงทุนธุรกิจทำงานร่วมกับคนรักซื้อบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่นะครับวางแผนชีวิตวางแผนครอบครัวมีบุตรขยายครอบครัวใหม่ซึ่งเป็นความรักที่มันเหมือนกับ The Justice อะเหมาะสมคู่ควรและรักแท้คู่แท้ นะครับที่คู่ที่เหมือนกับมันทำให้เราเชื่อมั่นในสิ่งดีๆอะนะครับจนยากที่จะกลับไปเจ็บ เพราะอัศวินถือเหรียญขึ้นมาใบต่อมาครับคนรักที่เลิกราหรือจากไปเนี่ยพอเขาเห็นว่าคุณมีการงานนะครับมีชีวิตที่ดีเนี่ย มีการงานมีชีวิตที่ดีมีความสุขมีสิ่งดีเข้ามาเริ่มไปโฟกัสเรื่องเดินทางเดินหน้าดวงชะตาเดินหน้าไปข้างหน้าแล้วเนี่ย The Moon กับไพ่อัศวินถือเหรียญหมายความว่ากลับมารู้สึกผิดสำนึกแล้วไม่พอนะ อัศวินถือเหรียญกลับมาอยากจะรักษากลับมาห่วงก้างกลับมาชดใช้ชดเชยเขาเรียกว่าอะไรอะทำผิดก็อยากจะกลับมาชดใช้ชดเชยไม่อยากเสียสิ่งดีไป หมายถึงการเสียดายด้วย ฉะนั้น Of Pentacles ก็เลยตอบว่าคนรักของชาวราศีตุลเนี่ยมันก็เป็นคนที่ไม่ได้ยอมคิดอะไรให้มันดีๆแต่พอรู้สึกรู้ตัวแล้วเนี่ยมักจะกลับมาทำดีทีหลังมักจะกลับมาแบบแก้ตัวแก้ไขทีหลังกลับมาอัศวินถือเหรียญหมายความว่ากลับมาเพื่อผลประโยชน์กลับมาเพราะเสียดายไม่อยากเสียคุณไปกลับมากักเอาไว้แต่ก็ยังเป็นอัศวินถือเหรียญนะก็ยังคงรักตัวเองมากกว่าก็ยังคิดที่จะปกป้องตัวเองหรือเห็นแก่ตัวยังไม่มีสำนึกยังคิดไม่ได้ประมาณนี้หลายคนรู้สึกกำลังถูกคนรักเนี่ยนอกใจหรือทำผิดซ้ำๆหรือทำสิ่งที่ไม่ดีซ้ำๆจนเราเจ็บมาเยอะเสียใจมาเยอะทนมาเยอะรอเมื่อไหร่จะมีแสงสว่างรอเมื่อไหร่จะคิดได้รอเมื่อไหร่ว่าจะดีสักทีหนึ่งอะ ฉันใครก็ตามที่เพิ่งเลิกเพิ่งลาคนรักไป แก้ไขซะพยายามทำดีให้เสมอต้นเสมอปลายอย่าคิดชั่วอย่าคิดเลวอย่าคิดถึงเห็นแก่ตัวอย่าคิดในสิ่งที่มันไม่ดีนะครับเพราะชาวราศีตุลมีไพ่7ไม้เท้าเข้ามาครับ มันเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ทนถึงที่สุดคนคนหนึ่งที่รักมากก็ต่อสู้อย่างมากเลยแหละ ฉะนั้น Seven of Wands หรือ7ไม้เท้าหมายความว่าชาวราศีตุลหลายท่านเวลาคุณรักเนี่ยคุณก็ทนที่สุดคุณก็สู้ที่สุดแต่เหมือนกับเราปรับอยู่ฝ่ายเดียวเรารักอยู่ข้างเดียวเราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะแต่คนรักกลับหลงผิด กับนอกใจแต่กลับมาคิดรักษาคิดพยายามลุกถึงนึกได้ในตอนที่คุณ7ไม้เท้า เริ่มสู้เพื่อตัวเราเองเริ่มมองหาความรักเริ่มมองหาสิ่งดีในชีวิตเริ่มมีการงานการเงินเริ่มมีความสุขเขาเพิ่งจะกลับมารู้สึกรู้ตัวกลับมา7ไม้เท้ามารักทำไมตอนนี้ตอนที่เราอยู่ได้แล้วตอนที่จะเสียเราไปอ่ะ ฉัน Seven of Wands หรือ7ไม้เท้าหมายความว่าชาวราศีตุลขอให้คุณเชื่อมั่นในการกระทำของคุณหรือเลือกในชีวิตที่ตัวเองเป็นคนกำหนดโชคชะตาตัวเองครับเพราะ7ไม้เท้าหมายความว่าการกระทำของชาวราศีตุลช่วงนี้จะสำเร็จจะปัง นะครับคิดจะทำอะไรคิดอยากได้อะไรคิดวางแผนอะไรอยากต้องการอะไร จะได้อย่างไรจะเรียกอย่างดีงามจะได้อย่างสวยงามจะสมบูรณ์แบบจะมีความสุขจะมีสิ่งดีจะมีความรักดีๆเข้ามา ฉะนั้นมาดูไพ่3ใบนี้ของชาวราศีตุลกันดีกว่านะครับว่าเป็นเช่นไรบ้างในช่วงของเดือนพฤษภาคมแล้วก็การแนะนำกัน ไพ่ใบแรกเนี่ยขอขึ้นมาที่ไพ่ใบ The Judgment ก่อนเลยมันคือการออกมาจากพลังงาน มืดบอดเนี่ยจันทรุปราคาเห็นไหม มันมืดมันกินบดบังแสงสว่างในชีวิตอะ มันทำให้ชาวราศีตุลทุกข์มานานเจ็บมานานเสียใจมานานให้อภัยมาตั้งกี่ครั้งแล้วฉัน The Judgment หมายความว่าการอโหสิกรรมให้อภัยแต่ใจมันเจ็บและจำให้อภัยแต่รักให้ตายก็คงไม่ไหวครับ ฉันหมายความว่าไพ่ The Judgment หมายความว่าการหลุดพ้นพลังงานลบหลุดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดี ไปเจอความรักแท้ไปเจอคู่แท้ไปเจอการงานการเงินความสุขความสมบูรณ์แบบสิ่งดีในชีวิตผมเลยทำนายแบบนี้ว่ากันว่าชาวราศีตุลมีโอกาสพบเจอความรักที่สบายใจ ฮิวใจอบอุ่นหัวใจและหลุดพ้นจากสิ่งที่มันชั่วร้ายหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดี แต่ใครก็ตามที่ยังติดต่อคนรักหรือพูดคุยหรือเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปอยู่เนี่ย The Judgment ครับอาจจะมีการส่งคลิปนี้แชร์คลิปนี้ไปหาคนที่คุณรัก หรือมีการ The Judgment หมายความว่าให้เขารู้สึกรู้ตัวว่าอย่าทำชั่วอย่าทำเลวอย่าหลงผิดหยุดหลงผิดหยุดโดนของนะครับหยุดทำสิ่งที่ไม่ดีได้แล้วนะวางมีดลงซะและกลับใจนับถือพระซะด้วยนะเพราะ The Judgment หมายความว่าเหมือนกับความรักของชาวราศีตุลช่วงนี้พูดปากมีเสน่ห์สาริกาลิ้นทองการกระทำหรือสิ่งต่างๆที่คุณทำเอาไว้เนี่ยมันจะนำพาให้คุณผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคไปเจอการงานการเงินความรักความสมบูรณ์แบบสิ่งดีในชีวิตอย่างที่ผมทำนายให้ครับไพ่ใบต่อมาก็เลยทำนายว่ามีอัศวินถือถ้วยเข้ามาเห็นไหม คุณจะพบเจอความรักที่เขาเอาหัวใจมาให้การฮีลใจการเอาความรู้สึกดีๆนะครับการเอาความรักที่มาเติมเต็มชีวิตของคุณนะที่เขาไม่ได้รักตัวเองเลยนะเขาไม่ใส่ชุดเกราะเขาเลือกที่จะปกป้องเลือกที่รักษาคุณเลือกที่จะรักคุณก่อนที่จะเสียกันไปก่อนที่จะทำร้ายกันไปก่อนที่จะทำผิดทำพลาดนะครับก่อนที่จะรักตัวเองนั่นแหละ ฉะนั้น Knight of Cup หมายความว่าคนที่ทำผิดทำพลาดผลประโยชน์คนนั้นเนี่ยที่เห็นแก่ตัวที่ทำร้ายคุณไปนอกใจกันไป เขาจะกลับมาขอโอกาสกลับมารักษาคุณแต่จะทันไหมล่ะแต่จะให้อภัยแต่จะกลับไปหรือเปล่าหรือว่า The Judgment กับอัศวินถือถ้วยหมายความว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย หลุดพ้นไปเจอความรักที่เติมเต็มชีวิตหลุดพ้นไปอยู่ความรักเจ้าชายขี่ม้าขาวเห็นไหม อัศวินขี่ม้าขาวมาอยู่กับความรักที่ดูแลรักษาใจฮิวใจส่งเสริมดวงมีความสุขมีสิ่งดีในชีวิตอยู่กับกลับไปหาคนรักที่รักเพราะผลประโยชน์นะครับหรือคนรักที่มันชั่วทำมันเลวมันนอกใจมันทำผิดมันพอแล้วกับความเจ็บมันพอแล้วกับความทุกข์มันรักให้ตายก็คงไม่ไหวแล้วอะ ฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเป็น Five of Cups เนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้ตลอดเลยก็เลยทำนายว่าชาวราศีตุลในวันที่ 15-31 พฤษภาคมเนี่ย คุณจะกลับไปหาคนเก่า หรือ จะไปให้เริ่มต้นความรักที่มันถ้วยใบใหม่อะไม่ต้องล้มเหลวไม่ต้องเสียใจไม่ต้องร้องไห้เพราะร้องไห้เพราะรักแท้กี่ครั้งแล้วเพราะเสียใจเพราะรักแท้ตั้งกี่ครั้งแล้วครับชั้น Five of Cups หมายความว่า คุณเลือกได้นะเพราะคุณอาจจะเสียใจเพราะรักแท้มาเยอะให้จนตัวเองเหมือนกับนางเงือกคนนี้ร้องไห้เสียใจเพราะรักแท้ร้องไห้เพราะเจ็บปวดเสียใจกับความรัก คงไม่ไหวแล้วน้ำตามันหมดแล้วน้ำตามันคือคำตอบแล้วสู้ไปหาความรักใหม่ๆดีกว่าหรือเลือกที่จะกลับไปเพราะรักแท้ยังมีอยู่ความรู้สึกยังเสียใจไม่พอยังอยากจะกลับไปรักแท้จะกลับไปให้ความรู้สึกยังเลือกรักแท้ในสิ่งที่เราเชื่อแบบนั้นกับตัวของเราเองอะแม้จะเจ็บแม้จะเสียใจกี่ครั้งเราก็ยังจะกลับเราก็ยังจะทนเราก็ยังจะอยากให้เขากลับมาเนี่ยก็กลับไปได้ก็รอได้นะ ชั้นพลังงานของไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือ King of Pentacles ครับ บทสรุปดวงชะตาความรักของชาวราศีตุลในช่วงที่ 15-31 พฤษภาคมเนี่ย ทำนายได้ว่าหยิบจับอะไรสุดท้ายแล้วคุณจะพบเจอที่ที่เป็นของคุณคุณพบเจอสิ่งที่มันเป็นคุณค่านั่นแหละ ซึ่งสิ่งที่คุณมีผมทำนายแบบนี้กันว่าคุณมีค่าครับคุณเป็นสิ่งที่มีคุณค่า ฉะนั้นคุณอยู่คนที่มีคุณค่าเห็นคุณค่ารักษาคุณไม่ใช่อยู่คนที่ทำร้ายคุณอยู่กับตัวแบบไม่มีคุณค่าอะไรอ่ะ ฉันพระราชาถือเหรียญหมายความว่าความรักของชาวราศีตุลคุณจะพบเจอความรักที่มั่นคงการเงินการงานเห็นไหม การกระทำที่คุณทำไว้อดทนสิ่งที่คุณสู้มาเนี่ย มันจะเกิดผลด้วยเงินด้วยทองด้วยลาภนะครับ และ King of Pentacles หมายความว่าความรักที่ดีอยู่แล้ว มีโอกาสพบเจอความรักที่สร้างเรือนสร้างเรือน สร้างอนาคตทำธุรกิจส่งเสริมดวงส่งเสริมบุญส่งเสริมบารมี คู่ที่มันเหมือนกับศีลเสมอกัน นะครับ เป็นแบบนั้นเลยนะชาวราศีตุล ฉะนั้นไพ่ Oracle ช่วงนี้ทำนายว่าชาวราศีตุลท่านเนี่ยมีไพ่ของ Fair Brown นะครับ and Trembling นะครับ แล้วก็ Gift หมายความว่าคุณมีโอกาสที่รับของขวัญมากมาย สิ่งดีๆมากมายกับชีวิตของคุณเองครับ จงเปิดรับพลังงานดีๆ สิ่งดีๆที่เขามอบให้กับคุณหรือพลังงานดีที่เข้ามาหาคุณ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกำลังหลงผิด อยู่แล้วเหมือนกับไม่มีความสุขไม่มีสิ่งที่มันสวยงามไม่มีสิ่งดีๆไม่มีความรักดีๆในชีวิตเนี่ย ก็เปิดรับของขวัญนะครับ เปิดรับสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองดีกว่า เราควรจะอยู่ความรักที่มันเท่าเทียมนะครับ ยุติธรรมเสมอกัน ไม่ใช่อยู่ความรักที่เราต้องมานั่งเจ็บต้องมานั่งโดนหลอกโดนหลงโดนหลอกโดนทำร้ายโดนเสียใจนะครับ ทั้งที่เราเนี่ยให้ใจให้ของขวัญเขาต้องมากมาย ให้ความรู้สึกเขาต้องมากมาย ดูแลเขารักษาเขา แต่เขากลับไม่เห็นเราเป็นของขวัญ แต่เขากลับไม่เห็นเราเป็นของมีค่า กลับเลือกที่จะเล่นของเราเป็นของตายของเล่น และก็ทิ้งไป ฉะนั้นไพ่ Oracle แนะนำแบบนี้ว่าจงเลือกที่จะมีความสุขและเปิดรับสิ่งดีๆที่เหมาะสมกับตัวเองมากกว่า นะครับ ที่จะยอมลดคุณค่าตัวเองประมาณนี้นะครับ ขอบคุณชาวราศีตุลที่ดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ